大家好 สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง keedkian นะคะ ก็วันหยุดที่ผ่านมานะคะ นึกอยากกินอาหารทะเล ทีนี้เพราะว่าไม่ได้ไปไหน แล้วก็เห็นคนอื่นเขาอะไรนะ เลี้ยงฉลองอะไรกันน่ะ เขาก็คงมีกินอาหารทะเลกันใช่ไหม ถ้าคนบ้านอยู่ใกล้ทะเลนะคะ นี่เขียนอักษรจีนเยอะมากนะคะ จนแบบหมึกมันเลอะหมดแล้วนะคะ มือดำ ขออภัยนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหม ก็เลยจะมาแชร์นะคะ มาแชร์วิธีการเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารทะเลนะคะ อันนี้คือความคิดของแอดของช่อง keedkian นะ 我很想我很想吃海鲜海鲜แปลว่าอาหารทะเลเนาะ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะมาเขียนให้ดูนะคะ ว่าตั้งแต่ฝึกเขียนมาเนี่ย จะอะไรนะ จะเขียนสวยขึ้นไหมนะคะ เริ่มเขียนกันเลยเนาะ มาดูคำว่า我很想อันนี้แอดอ่านเป็นอันนี้นะคะ แอดอ่านเป็นผันเสียงสองตัวหน้าเนาะ我很想吃我很想吃海鲜นะคะ 海鲜แปลว่าอาหารทะเล อาหารทะเลนะคะ ไม่ใช่รอเรือนะ ไม่ใช่รอเรือนะ ลอลิง โอเค มาเขียนวอกันนะคะ อันนี้เป็นฟอนต์ที่แอดชอบนะคะ ฟอนต์เนี้ยจำชื่อฟอนต์ไม่ได้อีกแล้วอย่าถามนะ คอมพิวเตอร์ ก็พยายามเขียนให้เหมือนเขาที่สุดหรือเปล่า 我很想นะคะ 吃海鲜นะคะ เขียน三点水ก่อนนะคะ 三点水นี่คือชื่อส่วนประกอบเขานะ แล้วก็ตามด้วยหมูจื้อผาง อันนี้ถีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขียนได้เหมือนฟอนต์ที่ชอบหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยเหมือนนะคะ ยังต้องฝึกอีกเยอะนะคะ 我很想นะคะ 吃海鲜 ฉันอยากกินอาหารทะเลมากนะคะ ทำมาสองช่องแล้วเนาะ ก็เขียนทั้งสองช่อง สองบรรทัด เขียนทั้งสองบรรทัดแล้วกัน แต่ว่าจะใช้ปากกาดำ เพื่อจะช่วยให้สวยขึ้น โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูคำว่าอาหารทะเลเนาะ อาหารทะเล 海鲜นะคะ 海鲜 อ่านคำ อะไรนะคะ อ่านคำศัพท์ไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยมาดูการเขียนนะคะ อันนี้ก็คือทำมาให้แล้วเนาะ มาดู海鲜นะคะ อาหารแช่แข็ง ลองอ่านดูนะคะ อาหารแช่แข็ง 冷冻食品冷冻食品 เคยแชร์ไปแล้วในเรื่องของ เปียนผางนะคะ 品 品 เขียนยากไหมคะ เขียนไม่ยากแต่เขียนให้สวยยาก จริงไหมคะ แล้วก็ดูปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก 鱿鱼鱿鱼 เพื่อนๆจะสังเกตว่าคำไหนที่มันเป็นปลา มันก็คือจะมีตัวหวีอยู่นะ ตัวเนี้ยเป็นส่วนประกอบ แต่หวีเต็มๆของเขาเลยนะ เส้นเหิงมันจะยาว หวีที่ไปเป็นส่วนประกอบตัวหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะปัดเส้นถีนะ เส้นถีขึ้นนะคะ ตอนนี้แมงกะพรุน 海蜇 海蜇 นะคะ 海蜇。
เสร็จแล้วนะคะ แผ่นนี้ ก็ได้แบบนี้นะคะ ลองเขียนตามดูนะคะเพื่อนๆ ก็ได้คำศัพท์ด้วยนะคะ มาดูคำศัพท์ถัดมานะคะ ที่อยากกินเนาะ 鱿鱼 อยากกินแบบไหนอะ อยากกินแบบนึ่งมะนาวใช่ไหม นึ่งไหม นึ่งก็คือเจิงใช่ไหม เจิงที่แปลว่านึ่ง แล้วก็ถ้ามะนาวอะ หนิงเหมิงมะ จำชื่อไม่ได้ละ จำศัพท์ไม่ได้ละนะคะ เอาคำศัพท์เหล่านี้มาประกอบกันนะคะ ถ้าย่างล่ะ เข่า ใช่ไหม เข่า เข่า鱿鱼นะคะ โอเค มาดูต่อมานะคะ ที่อยากกินอีกนะ อยากกินกุ้งมังกรนะคะ หลงเซียนะคะ หลงเซีย เซีย เซีย ออกเสียงเซียด้วยนะ เซีย หลงเซีย อยากกินกุ้งมังกร แต่ว่าคงไม่มีโอกาสได้กินนะคะ แล้วถ้ากุ้งเต้นน่ะ อันนี้ชวนเพื่อนๆ คิดเล่นๆ นะคะ อาจจะไม่มีคำศัพท์คำนี้จริงๆ ก็ได้ หรืออาจจะมีนะ ถ้าเพื่อนคนจีนมาเนี่ย กุ้งแดนใช่ไหมคะ เราไม่ได้กินกุ้งมังกร แต่เรามีเด็ดกว่านั้นนะ ประเทศเรา หลง มังกรนะ หลง หลงเซียนะคะ ไม่ค่อยสวยนะคะ เขียนเซียอีกรอบนึงนะ เซียที่แปลว่ากุ้ง อยากกินกุ้งเผา ก็เข่านะ คำต่อมาคือเป้ยนะคะ เป้ยแปลว่าหอย หอยนะคะ เป้ยตัวนี้เขียนไม่ยากนะ เป่าเป้ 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 เป่าเปา ลูกสาวของบี้เดอะสตาร์ เป่าเปานะคะ เป่าเปาแปลว่าของมีค่านะ เป่าเปา เป่าเป้นะคะ เพราะว่าคุณบี้เขาไปอยู่เมืองจีนใช่ไหม เขาก็เอามาตั้งชื่อลูกเขาเนาะ แปลว่าของรัก แล้วก็ตัวนี้เป้าหยีนะคะ คือเป่า เป่าฮื้อ เป่าฮื้อ ก็ไม่ได้คิดว่าจะอยากกินนะ แต่มันก็คือคำศัพท์มาเขียนให้ดูนะคะ 扇贝 แปลว่าหอยเชลล์ 扇贝扇 ตัวเนี้ยอยู่คนเดียวเหมือนแปลว่าพัดลมอะนะเพื่อนๆ แล้วมารวมกับเป้ยที่แปลว่าหอยเนี่ย แปลว่าหอยเชลล์ได้ไงไม่รู้นะ คือศัพท์พวกเนี้ยแอดก็เอามาจากหนังสือนะคะ เขาเขียนมาแบบนี้นะ เชื่อว่าถูก เอามาจากหนังสือนะคะ หรือว่าเอามาจากช่องทางโซเชียลมีเดียนั่นแหละที่เขาแชร์นะคะ ถ้าใครแบบตามๆ อยู่ก็น่าจะรู้นะคะ หมายถึงว่าตามโซเชียลช่องอื่นนะ คนอื่นเขาก็จะมีคนที่จะมาแชร์คำศัพท์นะคะ เป็นหมวดๆ นะคะ ไปตามอ่านได้นะคะ แอดก็ไปตามอ่านของเขาเหมือนกัน ของคนอื่นที่แชร์นะคะ แต่ว่าอ่านเสร็จปุ๊บก็เอามาเขียนไง เพราะว่าเราชอบเขียน อันนี้คืออะไร หอยหวาน ตงเฟิงหลัวนะคะ ตงเฟิงหลัว หลัวเนี่ยเขียนยากนะคะ เขียนยากนิดนึง เพราะเขามีคำว่าเลื่อยอยู่ข้างหลังนะ เลื่อยทั้งตัวเลยนะคะ เลื่อยที่แปลว่าเหนื่อย ตัวเนี้ยเอามาประกอบกันเป็นหอยหวานได้ไงไม่รู้นะคะ ก็อันเนี้ย 海瓜子 海瓜子 หอยลายนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ที่มาเหมือนกันนะ เขามาแบบนี้ก็เลยมาเขียนให้ดูนะ นะคะ จื โอเค เป็นไงบ้างคะ ลองคัดตามดูเนาะ อันนี้ทำช่องมาแบบ ทำช่องมาเผื่อนะ เผื่อแบบว่าจะคัดซ้ำๆให้เพื่อนๆดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูเวลาแล้วขอ 20 นาทีเนาะ คัดซ้ำให้ดูนะคะ พวกยุง พวกแมงมุม มด อะไรเงี้ย คือมีตัวเนี้ย มีตัวนี้ประกอบอยู่ข้างหน้านะคะ ไม่รู้ว่าเขาแยกประเภทยังไงนะ ใครรู้นะคะ ช่วยบอกด้วยนะ อันนี้เห็นจากการสังเกตนะคะ คำว่ายุงอะ คำว่าชงอะ คำว่าพวกแมลง พวกอะไรเงี้ย มันจะมีตัวนี้แหละประกอบด้วย แต่พอเป็นอาหารทะเลอะ มันไม่ใช่แมลงไง แต่ว่ามันมีขาแปดขาหกขาอะไรเงี้ยเหมือนกันละมั้งคะ เดานะ เดาอีกแล้ว เป้ย อันนี้เขียนง่ายสุดแล้วนะคะ เป้ยเนี่ย ในบรรดาตัวอื่น แล้วก็เป้าหยี จริงๆมันก็ขีดตรงๆนะเนี่ย ไม่ต้องปัด ปัดถีตัวนี้นะคะ หยี เห็นไหมคะเนี่ย เกือบหลุดเฟรมใช่ไหม แล้วก็ซ่านเป้ย หอยเชลล์ ซ่านเป้ย นี่ อีก 2 นาทีนะคะ โอเค แล้วก็ 东风螺 东风螺 เฟิงตัวนี้แปลว่าลมนะ ไม่รู้มันมาแปลเป็นหอยหวานได้ไงอะ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ อาจจะผิดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เอามาจากเน็ตนะ โทษอินเทอร์เน็ตแล้วกัน โอเค สุดท้ายแล้วนะคะ 20 นาทีพอดีนะ 海瓜子 ตัวนี้ 三点水 สื่อความหมายเกี่ยวกับน้ำใช่ไหม 海 คือทะเล 海瓜子 โอเค เสร็จแล้วนะคะ มาคัดให้เพื่อนๆดูนะ อยากกินอาหารทะเล ก็ยกอาหารทะเลมา ก็ยกทุกอาหารทะเลมาทุกชนิดเลยนะคะ ที่จะเขียนให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ก็ยังเป็นหอยอยู่นะ จะเป็นพวกหอยตลับ หอยแมลงภู่ หอยแครง หอยนางรม หอยโข่ง แล้วก็จะต่อด้วยปูนะคะ ปูอลาสก้านะคะ อยากกิน ไม่ได้กินหรอก ปูขนก็ไม่กล้ากินนะคะ โอเค วันนี้เราก็เจอกันเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะ ชวนเพื่อนๆเขียนคำศัพท์ แล้วก็คัดตัวอักษรจีนให้สวยๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดนะ 我很想吃海鲜 นะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ 再见。